สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาสอนการ เทคนิคการแตะบอลอ้อมหลังคู่ต่อสู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะครับทำกันยังไงนะครับ มาแล้วนี่น้องมา สมมติ นี่นะครับ คู่ต่อสู้อยู่อย่างนี้ เราเลี้ยงบอลมาปุ๊บปุ๊บ เราก็ใช้อย่างนี้ครับวิธีกาวครึ่งรอบก่อนครับครึ่งรอบมาปุ๊บมาจับได้อย่างนี้ครับนี่ครับแล้วก็แตะอ้อม นี่ง่ายๆครับลองอยู่อย่างนี้มาอยู่อย่างนี้ใหม่เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะครับ ดู เลี้ยงบอลมากาวขึ้นพื้นฐานเหรอครับจะทำนะครับแตะมาครึ่งรอบ1 2หยุด2 3แตะอ้อมแค่นี้ครับ นี่ครับดูด้านนี้บ้าง เพื่อครับเริ่มทำแล้วนะครับ1 2จับเงียบหมุนปุ๊บแตะอ้อม นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราลองให้น้องฝึกดูก่อนลองดู บล็อกปึ๊บแตะอ้อม ดึงอ้อม บล็อกแตะอ้อมไปมาเอาอ้อมเอา ลองดูอีกที เอาเต็มรอบก่อนแล้วดูคร่าวๆปึ๊บปึ๊บดึงกันเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บบล็อก บล็อกครึ่งรอบไม่ได้ใหม่บล็อกขึ้นมาข้างหน้าให้เต็ม เต็มรอบก่อน
มีลูกอมด้วยอะใครจะกิน
เขามองเขาแย่ปึ๊บแตะ เห็นไหมครับ ก็อันนี้จะไม่ยากนะครับ ดู เชิญครับหมดหน้าที่แล้วครับเชิญครับเดี๋ยวดูวิธีทำนะครับง่ายๆก็คือ เราจะเล่นด้วยปกติก่อนเราจะทำเนี่ย เราขึ้นด้วยเทคนิค กาวครึ่งรอบนะครับดูครับเราขึ้นมาบล็อกขึ้นมาก่อนคู่สู้อยู่ด้านหน้าครับแล้วเราก็มาปุ๊บเราเอี้ยวตัวกลับมาแตะอย่างนี้นะครับ รอจังหวะคู่สู้เข้ามาแล้วก็ดึงบอลไปข้างหลังแค่นี้แล้วก็แตะอ้อม
เอ็มย่าจะกินมา
นี่ครับเดี๋ยวดูด้านนี้ใหม่นะครับ ดูด้านหลังดูด้านหลัง บล็อกมาข้างหลังครับปุ๊บคู่สู้อยู่ด้านหน้ามาดึงปุ๊บมาจับเป็นกาวขาเดียวครับแล้วหันหลังไว้ให้คู่สู้เข้ามาดึงแตะอ้อมข้างหลัง
น้องเอ็ม
ยังไงก็
เอามือจุ่มทำไม
เทคนิคนี้ถ้าคนทำครึ่งรอบหรืออะไรได้คิดว่าไม่น่าจะยากครับลองเอาไปฝึกใช้กันดูนะครับขอบคุณครับ